หน้ามัน ทำอย่างไรให้หายหน้ามัน คุณไปนำเลย น้ำซาวข้าวนะ เมื่อคุณมีน้ำซาวข้าวแล้วคุณนำน้ำซาวข้าวตรงนั้นมาล้างหน้านะทำทุกวันไปเลยต่อเนื่องต่อเนื่องนะ แล้วที่สำคัญสุดๆ คุณต้องงดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่มาโดนหน้าไม่ว่าสบู่แป้งครีมทุกสิ่งทุกอย่างคุณปล่อยให้หน้าคุณเป็นธรรมชาตินะแล้วล้างด้วยน้ำซาวข้าวเท่านั้นแหละ อาการหน้ามันของคุณนะ ไม่ว่ามันจะมันแค่ไหน มันจะหายได้ดีมากๆเลยคลิปนี้ คิดกันถึงไหมว่าน้ำซาวข้าวเนี่ยช่วยคุณได้นะ นี่พี่หมอจัดให้ทุกท่านแล้วนะ ที่ว่าขอกันเข้ามานะ เรื่องหน้ามานี้นี่ปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ถ้าคุณเห็นเบนพัชระ คุณต้องนึกถึงอาการเหนื่อยหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยเนี่ยใจมันสั่นมันเพลียมันเปี้ยไปหมด เดินขึ้นบันไดนิดหน่อยมันเหนื่อยไปหมดแล้วอย่างเงี้ย พี่หมอมีตัวอย่างเกี่ยวกับอาการดังกล่าวมาให้คำแนะนำปรึกษานะ หายได้ดีมากๆเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะหายจากอาการดังกล่าวนะ สามารถโทรเข้ามาได้ 097 289 4916 เบนพัชระค่ะ